อืม อืม อ่ะนะครับก็ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับทักทายจ้านะครับสวัสดีวันพระนะครับวันนี้วันพระเนาะก็มาคุยต่อนะครับก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนที่เข้ามาแล้วเนาะกดไลค์แชร์จ้านะครับ ก็เจอกันกับอาจารย์ต้นอาจารย์แม่เนาะก็วันนี้นะครับตรงกับวันอาทิตย์เนาะใครที่เข้ามาแล้วคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อคืนนะครับหลังจากที่ได้นั่งสวดมนต์เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าฝันดีด้วยเนาะแต่ว่าผมก็เชื่อว่างวดนี้ยังไงก็โชคดีทุกคนแน่นอนนะครับนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับก็อยู่ในห้องแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะอ่ะโอเคเนาะส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในห้องก็นะครับก็ติดตามก่อนก็ได้เนาะนะครับอ่ะวันนี้นะครับสำหรับคนที่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะครับวันนี้อยากได้อะไรเดี๋ยววันนี้เทให้นะครับโอเค อ่ะ มา โอเค
เพิ่นผู้หายเพิ่นก็เลยบ่กล้าเบิ่งกล่องตัวคนผู้งามเลยสิเข้ากล่อง
ระวังมันหล่นนะ
ฮะ
ระวังมันหล่น
โอ๊ย
มันจับไม่อยู่เนี่ยตรงขอบเนี่ย
บ่ อันใหม่ก็มีได้ล่ะคือซื้อมาตั้งห้าหกอัน
ข้างใน มันโค้งอ่ะมันจับอยู่แล้ว
ซื้อมาห้าหกอันรถเป็นเคยซื้อมาตั้งห้าหกอันนะใส่บ่ได้อยู่บ่
ไปอยู่ของให้อ่ะนะครับ ใครอยากได้อะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยเนาะ
คนผู้ให้ก็มีหน้าที่หยิบของให้พี่น้องได้สองใบแล้วค่ะอาจารย์แม่ดีใจมากแม่ ถ้ารีบก่อน
อ่ะนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อกับอัมพัชราภานะคะเด้อ
วันนี้จัดโปรให้เลยจ้ะนะครับวันนี้จัดโปรให้เลยนะครับ
เอาท้องไม้ข่อยเนี่ย เอาท้องไม้ข่อยเนี่ยเร็วๆ
จัดโปรให้เลยนะครับวันนี้นะครับอยู่กันยาเนาะวันนี้วันหยุดนะครับ
ข่อยสี่ร้อย ข่อยสี่ร้อยบอกหวย ขายไปไรบอกร้อยบอกหวยโปรด
อย่าบอกอย่าเพิ่งงอเรื่องหวย
เออบ่บอกก็ได้คันสันบ่บอกก็ได้คันสัน ขายอย่างเดียวโปรโมชั่นจะนักจะเต็ม
ใครใครใครที่รอนะครับใครที่รออยู่เนาะก็ใจเย็นก่อนนะครับวันนี้จัดโปรนะครับใครที่รอนะครับวันนี้จัดให้อีกรอบนึงเนาะสำหรับกองกองซุ่มลุ้นรางวัลเอาให้เขาไปเลยวันนี้
อีหยัง
หรือกองซุ่ม
กล้องซุปอีหยัง
หกร้อยห้าสิบไง เออ ก็คือบางคนก็อาจจะได้กาแฟ สามห่อแล้วก็มีลุ้นรางวัลประมาณนี้ ที่เราเคยจัดไงก็โปรเดิมนั่นแหละกองซุ่มร้อยหกร้อยห้าสิบ จะโปรให้ลูกค้าไป
จัดโปรกล่องสุ่มเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกำลังจะเดินทางนะคะ เดินทางหนึ่งไปทำบุญสองพาลูกไปหาหมอนะคะ พาลูกไปหาหมอนะคะ ช่วงนี้จะเดินทางอยู่อีกประมาณสี่สองถึงสี่วันนะคะ ได้มาแล้วค่ะสองใบดีมากค่ะนะคะ ประมาณสองถึงสี่วันนะคะ ที่จะเดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อันไหนที่อาจารย์แม่จะมาจัดโปรโมชั่นให้ได้ ก็จะมาจัดโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับใครที่ทานผลิตภัณฑ์ของอาจารย์แม่อยู่แล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่ไม่ควรพลาดเลย อาจารย์โต้จะให้จัดโปรอะไรอะ ฮะ
จัดโปรนี่ไงหกร้อยห้าสิบนี่
อ่ะหยิบมาหยิบมาหยิบมา
นี่ อันเนี้ยหกร้อยห้าสิบ
หยิบมาหยิบมา
เนี่ย
อ่ะหยิบมาหยิบมา
ไปเลยหกร้อยห้าสิบคือสามกล่อง
อ่ะโกโก้ฮะโกโก้สามกล่องหกร้อยห้าสิบ
จัดไปเลย
เจ้าผู้ชายเป็นจะรวยแท้ จะมีครูบาอาจารย์นะเราจะครอบครูทุกปีนะคะเราจะครอบครูทุกปีนะคะเนี่ยอาจารย์ต้นเขียนยันเองโดยที่ไม่รู้ว่าอักขระยันความหมายอะไรแต่หลวงพ่อมาบอกว่าอักขระยันนี้มีความหมายว่านะคะเรียกเงินเรียกทองอุดเงินอุดทองค้าขายเจริญรุ่งเรืองหนูเพิ่งรู้ความหมาย
บุญเป็นสมบัติ
นี่ค่ะ
บุญเป็นสมบัติ
นี่ค่ะเลยเป็นที่มาของลิขสิทธิ์ของอาจารย์แม่นะคะนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนกระเป๋าพิมพ์ปีเกิดมานะอาจารย์แม่จะบอกให้ว่าใช้ปีเกิดอะไรกระเป๋าใบนี้เพื่อนอาจารย์แม่เคยลองของมาแล้วตอนนั้นเพื่อนอาจารย์แม่นะคะบอกว่าอาจารย์ต้นขออนุญาตขออ่าทักไลน์แอดไปหาน้องแอดมินแล้วหนูบูชากระเป๋ามาใบหนึ่งตอนนั้นเพื่อนอาจารย์แม่ทำแบบก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้าง นะรับเหมาก่อสร้างนะคะตอนนี้นางก็เลยบอกว่าขอแค่หนูมีงานเยอะๆนะใบสั้นนะคะสองเด้งใบสั้นค่ะที่รักขอสองเด้งใบสั้นค่ะอานาหนึ่งเด้งเก็บไปค่ะขอสองเด้งใบสั้นขอสองเด้งใบสั้นหนูบอกเลยนะคะทำไมแม่ทำไมต้องมีสองเด้งหนึ่งเด้งคืออะไรสองเด้งคืออะไรหนึ่งเด้งคือการทำงานที่หนุนในระหว่างวันเท่านั้นส่วนกลางคืนนะคะเขาจะไม่หนุนแต่ถ้าใช้สองเด้งจะหนุนทั้งกลางวันและกลางคืน
เอาสองเด้ง บอกเขาเลยว่า สองเด้งมันจะแรงกว่า สองเด้งจะปังกว่า ยันมีสองแบบ หนึ่งเด้ง หนึ่งเด้งก็เหมือนกับพระอาทิตย์หนึ่งดวง
โอ้ก็ก็อธิบายอยู่เด้ถ้าฉันอธิบายเองบ่
อืม อืมอืม
ฮะ เริ่มศูนย์นะว่าไหนสิไม่ศูนย์มาฮะ
มีศูนย์
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะอ่อยนะใจเย็นๆนะคะย้ายอ่อยด้วยใจเย็นๆนะอย่าจะปล่อยศูนย์ตรงนี้
ศูนย์อีก ออกจากบ้านแล้ว ศูนย์อีกว่า
แม่คะหนึ่งเด้งหนึ่งเด้งเหมือนการทำงานหนึ่งคนสองเด้งเหมือนการทำงานสองคนที่สามารถทำงานทั้งตอนกลางวันหนุนและกลางคืนเวลาที่เราหลับไหลเป็นการดึงดูดพลังงานนะคะเขาเรียกว่าพลังงานที่เรามองไม่เห็นคือพลังงานบุญ บุญที่ท่านได้ทำแล้วบุญที่ท่านได้สวดมนต์กรวดน้ำแล้วบุญที่ท่านได้แสวงหาทานที่ท่านได้เมตตาจิตนะคะจะส่งผลให้ท่านเห็นได้ไวหนึ่งเด้งสองเด้งหนูบอกเลยสองเด้งเห็นผลได้ไว นะสำหรับงบน้อยสองเด้งนะคะใบสั้นหนูให้เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะปกติหนูขาย หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับท่านวันนี้ที่ลองเชื่อและศรัทธาลองเปิดใจเฮ้ยดวงกูคือห่อนเงินค่ะวะเป็นอย่างเงินเขาเงี้ยเงินก็ออกวะเออเงินผัวหาให้ทั้งชีวิตเป็นอย่างคือเก็บเงินบ่อยู่เป็นอย่างคือไม่แต่เรื่องในครอบครัวกระสางเรื่องไงนั่นแม่ลองดูนะแม่ต้องแจ้งวันเดือนปีเกิดเพื่อที่จะเปิดดวงนะ
อืม ใช่ใช่
หนูไม่ได้ให้แม่ไปบูชาเฉยๆนะหลังจากที่เปิดดวงแม่ต้องทำพิธีรับเข้าบ้านนะ แจ้งปู่แจ้งย่าแจ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะคะเพื่อที่จะหนุนดวงและเปิดดวงให้แม่หนูไม่ใช่ให้แม่เอาไปใช้กะโหลกกะลาไม่มีพิธีรีตองและท่านไหนที่ชอบในเรื่องของการทำบุญสร้างทานอยู่แล้วบุญเกิดจากจิตใจของเราที่มีเมตตาจิตนะคะและทำไปเรื่อยๆเผื่อแผ่ไปที่เจ้ากรรมนายเวรนะคะสิ่งดีๆจะเห็นผลได้ไวมากนะคะหนูบอกเลยนะคะสองเด้งหนูให้กระเป๋าใบยาวสองเด้ง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะนะคะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะนี่ยังใครอีกเขา
อืม อืม
อ่ะนะคะกระเป๋านะเรื่องของกระเป๋า
ต่อไปกระเป๋าแบบ
อ่า
สองที่สะพายประมาณนี้
อ่า
เป็นรุ่นเดียวกันกับของมันนี้
อ่ะสองซิปอ่าอาจารย์ต้นก็คำนวณแม่นนะอ่ะส่วนฝันเมื่อคืนหนูฝันว่าอาจารย์ต้นไปมีอะไรกับคนอื่น
อืม ก็หมายก็ตียังไงอ๋อให้แม่มันตี
อ่ะทุกคนช่วยตีก่อนช่วยตีก่อนนะคะเพราะหนูฝันวันโกนนอนไม่ได้เมื่อคืนหนูไม่ได้นอนแต่ตื่นขึ้นมาหนูหน้าไบรท์และหน้าบริงมากนะคะหน้าออร่าสุดๆนะแต่ว่านอนไม่ได้นะคะ เงินในกระเป๋าเริ่มชวนกันเข้ามาค่ะแม่กุ้งขอบคุณค่ะแม่ให้มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะแม่บูชามาสองซิปค่ะแม่แม่จ๋าสาธุสาธุ
ขอให้แม่นะครับได้จับเงินล้านเงินล้านเงินล้านอะไรมาซิ
แม่แม่ทำบุญอยู่แล้วแม่แม่ทำบุญอยู่แล้วก็เลยเป็นฝันว่าอาจารย์ต้นไปมีอะไรกับคนอื่นตัวเองจับได้นั่งร้องไห้ ในใจบอกว่าจะไม่ให้อภัยสามี จะไม่ให้อภัยสามีนั่งร้องไห้น้ำตาเช็ดหัวเขาสามีก็มาจับบอกว่ามามีป๊าป๊าผิดไปแล้วโน่นนี่นั่น
ตอนไหนวะ
อ๋อในความฝัน
อืม
เออในความฝันพี่น้องนะคะหลังจากนั้นหนูก็นั่งร้องไห้อยู่นั่นแหละสักพักคุณเชื่อไหมว่าอะไรบินเจิดมา
เนี่ย
รถเฟฟข่อยบินเจิดมาคือนกเจ้านี่วืดมาสิแม่ ข่อยเลยขี่รถเฟฟหนีผัวข่อยซ้ำ นี่แหละเมื่อคืนข่อยฝันตอนประมาณตีสามตีสี่ ตื่นขึ้นมาข่อยสั่งผัวข่อยว่าข่อยสิฆ่าแล้วทิ่มหมูนะปะโต้ แม่ไปมีอย่างกับคนอื่นได้จังไหนได้เหมือนนอนกับกูทุกคืนอันนี้เป็นความจริงนะหนูไม่ได้พูดโกหกนะ นี่คือความจริง แล้วก็มาศูนย์สี่นะบัดนี้ศูนย์สี่มาอยู่บอก ไม่ที่รักมีรถเชฟนะ ที่รักมีรถเชฟนะ เชฟที่รัก ปู่ให้ไหม ถ้าหากฝันว่าร้องไห้เราจะมีโชคถูกต้องไหมคะ ถ้าหากเขาฝันว่าเขาดีใจเราจะมีทุกข์ นะคะ อันนี้คือฝันว่าร้องไห้สะอื้นสะอืดน้ำตาน้องเป็นสายเลือด เครียดในผัวแห้งหลาย
จริงๆอ่ะ จริงๆศูนย์มีศูนย์
ว่าผัวไปมีคนอื่น
มีศูนย์
แต่มันมีเชฟนะ
หืม
รถเชฟบินมาแล้วพารถเชฟมาจอดเองโดยที่ไม่มีใครขับคุณ
อืม
เข้าใจความหมายไหมรถเชฟมันบินออกมาแล้วจอดมาคือมันไม่มีใครขับพี่น้องแล้วค่อยกระซุนบัวค่อยได้ขับรถเชฟหนีเลย
อืม
นั่นแหละพี่น้อง ส่วนอะไรยังไงเดี๋ยวหนูไปเคลียร์ให้ในความฝันเนาะ แม่จุดธูปสามสิบหกดอกกลางแจ้งใช่ไหมคะเงินเก้าบาทนะคะใช่จ้านะคะโอเคค่ะแม่แม่จ๋านะคะใครอยากได้อันไหนหนูขอหนูก็อย่างที่บอกแหละค่ะนะเน้นในการสร้างบุญสร้างทานเป็นกัลยาณมิตรบุญได้อยู่ในกลุ่มได้อยู่ในห้องเรียนกันนะคะหากใครท่านใดไม่อยากเข้ากลุ่มแจ้งน้องแอดมินได้นะหากอยากเข้ากลุ่มนะคะหากเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรนะเชฟเชฟเชฟทะเบียนอะไรคะท่านประธาน
ใช่ใช่ใช่ เชฟ ทะเบียนหนึ่งเจ็ดหกห้า
ค่ะท่านประธานแจ้งทุกคนทุกท่านแล้ว
เจ็ดหกห้า
นะคะยังไงก็ท่านประธานแจ้งไปแล้วนะคะว่าตัวนี้นะคะนี่นะคะท่านประธานแบบว่าไม่รู้นะคะเพราะค่อยบอกบอกท่านประธานเดี๋ยวประธานจะเอามาเว้าก่อนเพราะฉะนั้นต้องรออาจารย์แม่อาจารย์แม่จะเว้าเองเข้าใจบ่ค่ะและมันชนเลยค่ะที่รักผู้ใดมากระจับเอารถเด้อนี่เด้อนี่เด้อค่ะเด้อนี่เด้อจับเอารถเด้อค่ะเด้อแม่นบ่พี่น้องอันนี้เขาบ่ได้เว้าสู่เราฟังเนี่ยเขาบ่เว้าเพราะขันข่อยเว้าสู่เราฟังแล้วสิเว้าสู่หมู่เจ้าฟังก่อนบัดที่นี่ข่อยเลยมาจบไล่แบบสวยๆเลิศๆเชิดๆสำหรับ
หนึ่ง อ๋อไม่มี อ๋อมีหา เก้าอัน อืม
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะคะขอให้บารมีองค์ปู่องค์ย่านะคะองค์แม่สาริกาพญาจิกพญาโชคนะคะจงสร้างปาฏิหาริย์ให้กับลูกศิษย์ที่ศรัทธาในการสร้างบุญสร้างทานกับอาจารย์ต้นอาจารย์แม่จงเกิดแต่ผลดีจงค้าขายร่ำรวยจงมีบารมีสูงขึ้นสูงขึ้นจงขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันขอให้เราได้เดินทางบุญด้วยกันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีแต่ชีวิตที่ดีขอขอบคุณทุกคนทุกท่านหากวันนี้ได้พูดจาผิดพลาดประการใดทั้งสองคนต้องขอโทษต้องขอโทษทุกคนทุกท่านด้วยนะคะนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุสาธุ โอเค